สวัสดีครับ ก่อนอื่นขออนุญาต ตรวจปืนให้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีแมกกาซีนนะครับ มีกระสุน ไม่มีกระสุนนะครับในรังเพลิง ปืนเรียบร้อยครับ มาดูอุปกรณ์ 1 ชิ้นนะครับ จากค่าย Mepolight นะครับ ชื่อว่า Micro RDS นะครับ เป็น Red Dot ที่มาเป็นเซต เดี๋ยวมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งมีคู่มือ เปิดมาก็เจอคู่มือก่อน คู่มือก็มีวิธีการใช้งาน วิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ซื้อมาก็ให้ดูคู่มือก่อน ต่อไปมาดูในกล่อง ขออนุญาตปิดกล่องไว้ก่อนนะครับ มาดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งมีศูนย์หน้าที่เป็น night sight นะครับ มีศูนย์หน้ามาให้นะครับ ศูนย์หลังนะศูนย์หลังจะยาวๆหน่อย ศูนย์หลังยาวเป็น night sight เหมือนกันนะครับ มีสล็อตมา1สล็อตนะครับ มีสล็อตมาให้1สล็อต ต่อมาอีกช่องหนึ่งเป็นเครื่องมือควบนะครับ เครื่องมือควบ ไว้ตั้งเครื่องช่วยเล็งนะครับ ปรับซ้ายขวาปรับสูงต่ำ ต่อมาอีกช่องหนึ่งเป็น Red Dot นะครับ มาพร้อม cover เป็น cover ซิลิโคนมาให้นะครับ เป็น Red Dot จาก Mepolight นะครับ มีปุ่มปรับไว้เปิดปิดนะครับ ปรับความเข้มของแสงนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับทางทิศนะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้เป็นปุ่มปรับทางระดับนะครับ สูงต่ำนะครับ กับการปลดเร็วนะครับ มาดูที่ตัว G45 ที่ติดตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะ เป็นศูนย์ที่ พัฒนาร่วมกับ GLOCK อยู่แล้วนะครับ Mepolight พัฒนาร่วมกันทำให้มีความสูงเนี่ย เท่ากับโรงงานนะครับ ฉะนั้นจัดศูนย์ก็ ใช้ปกติที่พี่ๆเคยยิงมาดูสล็อตตรงนี้ นะครับ เอาไว้ติดตั้งกับเครื่องช่วยเล็งชนิด Red Dot ตัวนี้นะครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดู Red Dot เป็น Red Dot อยู่ข้างในนะครับ เราจะเอา เข้ม นะครับ ก็ปรับเอาอ่อนก็ปรับได้นะครับ ความเข้มของแสงนะครับ ตัวนี้เป็น Parallax Free นะครับ ไม่ว่าดอทจะอยู่ตรงไหนของขอบอยู่ตรงกลางอยู่ขอบ แต่ขอให้อยู่บนเป้าเห็นไหมยิงได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงดอทไว้ตรงกลาง ดังนั้นตัวนี้นะครับ เราเห็นว่าเราเปลี่ยนศูนย์หน้าศูนย์หลัง เปลี่ยนเหมือนศูนย์ปกติเลยนะครับ ศูนย์โรงงานก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี MOS ไม่จำเป็นต้องมี modular ที่เจาะ port ไว้แล้ว หรือไม่จำเป็นต้องนำสไลด์ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใครมี GLOCK Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 Gen 5 นะครับ ที่เป็นสไลด์ธรรมดาแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนศูนย์ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ Meprolight รุ่นนี้แล้วก็ติดตั้งเครื่องช่วยเล็งถ้าจะใช้งานนะครับ ได้ทันที นะครับเป็นตัวเลือกนวัตกรรมเครื่องช่วยเล็งที่ ท่านที่มีปืน GLOCK แล้วไม่อยากเอาสไลด์ไปทำนะครับมีความเสี่ยงที่จะสไลด์จะเกิดความเสียหายได้นะครับฉะนั้นตัว Mepro Micro RDS ตัวนี้นะครับเป็นทางเลือกที่เหมาะสมมากๆนะครับกับพี่ๆที่ต้องการใช้เครื่องช่วยเล็งกับ GLOCK ชนิด Red Dot นะครับไม่ใช้หรือเวลาถอดล้างก็แค่ถอดกล้องออก ปลดออกได้ทันทีเกิดปัญหาการใช้งานอยู่หน้างานนะครับจอแตกไฟดับนะครับจากการใช้งานการปฏิบัติหน้าที่ก็ปลดออกได้โดยง่ายกลับมาใช้ศูนย์ในซ้ายได้ปกติครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่สนใจราคาดีด้วย ครับขอบคุณครับ